สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะเอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า สิ่งที่คุณคิดที่คุณทำ นะคะมันถูกทางแล้วใช่หรือไม่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือจะเป็นเรื่องของ การงานนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตัดสินใจทำณขณะนี้นะตอนนี้เรามาดูกันสิคะว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจทำ มันถูกทางแล้วหรือไม่นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะถ้าอยากรู้ตัวส่วนตัวได้คุณก็ที่บ้านเขียวได้เลยจ้า มาดูกันหน่อยนะคะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ให้ดูสักครู่นะคะ เรามาดูกันซิสิ่งที่คุณ คิดตัดสินใจทำเนี่ยมันถูกทางแล้วใช่ไหม ขอดูพลังงานของคุณนิดหนึ่งนะคะ King of Pentacles ค่ะ Knight of Wands นะคะแล้วก็ Four of Pentacles คุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกในใจ คุณพยายามจะมองหาโอกาส คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องความรู้สึกและความคิดของตัวเองนะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นเวลาทำอะไรมีความเป็นผู้นำนะมีความเป็นผู้ใหญ่ ในตัวด้วยนะคะแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยมุ่งมั่นเวลาทำอะไรคุณจะมี passion กับมันมาก นะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณค่อนข้างที่จะมี passion แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะไม่ว่าจะทำอะไรใครทำไม่ดีกับคุณคุณไม่พอใจคุณก็เก็บ นะคุณจะไม่โผงผางคุณจะไม่โวยวายคุณ จะเก็บไว้ในใจ แต่ถามว่าคุณพอใจไหมคุณไม่พอใจหรอกนะแต่ว่าคุณก็เก็บไว้ในใจไม่ได้โวยวายไม่ได้พูดออก มานะคะนะ พลังงานที่เห็นนะคะจะมี ธาตุดินและก็ธาตุไฟค่ะ ทีนี้มาดูค่ะว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจทำนะคะ มันถูกทางแล้วหรือไม่ เป็นได้ทุกกรณีนะคะเป็น จ้ะ Eight of Pentacles ค่ะ Wheel of Fortune Four of Cups Queen of Cups และ Seven of Wands ไพ่ใต้สำรับค่ะ King of Swords คุณเป็นคนที่ทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะขณะนี้เนี่ยมันเป็นโชคชะตาแหละคุณอาจจะเจอเรื่องที่มันไม่ค่อยได้พอใจสักเท่าไหร่คุณอาจจะเจอเรื่องที่แบบ มันอยู่ในจุดที่บางทีก็ต้องมานั่งทะเลาะกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ผลลัพธ์ที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบ คุณหวัง100อ่ะแต่มันกลับมา50อะไรประมาณนี้นะคุณค่อนข้างที่จะแบบมีความกังวล มีความเครียดมีความกังวลนะคะ ถามว่าคุณถึงขนาดดิ่งไหมมันก็ไม่ถึงขั้นกับดิ่งหรอกแต่ว่าคุณมีความกังวลกับสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะทำอยู่ มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเข้ามาแหละนะแต่ว่าอุปสรรค ทุกอุปสรรคที่มันเข้ามาณขณะนี้มันเป็นบททดสอบของคุณมันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเจอ นะคะเพราะฉะนั้น ขอให้มุ่งมั่นนะคะขอให้มุ่งมั่นขอให้ มีความสตรองกับตัวเองนะคะว่าสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ย มันจะต้องดีแล้วมันจะต้องสำเร็จนะขอให้ตั้งเป้าไว้เลยนะคะอ่ะมาดูซิแล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไร แล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไร มาถูกทางแล้วหรือไม่ The Devil ให้ระวังในเรื่องความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ระวังแล้วก็ถ้าคุณดีลงานกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็ให้ระวังในเรื่องการเจรจานะคะ เรื่องสัญญาทำอะไรนะต้องมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะ King of Cups ค่ะ Three of Wands ค่ะ Chariot และ High Priestess นะคะ ที่รัก มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเจอนะคือ ประมาณว่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่มาประมาณนี้เลยนะคุณยังมีความกังวลแต่ดวงอุปถัมภ์คุณก็มีนะคะเวลา คุณเหมือนแบบจะดิ่งจะดิ่งจะร่วงจะร่วงอ่ะแล้วมันก็ไม่ร่วงสักทีอ่ะมันเหมือนมีอะไรมาช้อนหรือว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ นะคะมีโอกาสที่พัฒนาค่ะแต่ที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะว่าคุณต้องระวังในเรื่องความรู้สึกของตัวเองนะคะนะอย่าบูบามทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบนะคะนะอย่าบางครั้งบางเรื่องเนี่ยอย่าพุ่งชนนะคะเน้นเลยว่าอย่าพุ่งชนนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วนะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำในสิ่งนั้นที่คุณทำเพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำมันมาถูกทางแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องเจออุปสรรคบทและบททดสอบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ตอนนี้กำลังนำทางให้คุณอยู่นะคะขอให้เชื่อความรู้สึกตัวเองแล้วก็ขอให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะช่วงนี้นะสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเสริมดวงตัวเองนะคะแล้วเมื่อสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วอย่าลืมที่จะกรวดน้ำให้กับตัวเองและเทวดาปกปักรักษาเราค่ะ เอาล่ะขอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างตรงไม่ตรงยังไงนะคะฝากกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ